สบายดีจ้า <laughs> สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนยามแลงๆเด้อจ้า ลงมาแต่รถถีบมาสบายดีก่อนละ บายเพิ่นว่า ใส่ไอ้มุกเด้ สบายดีงามๆ สบายดีไหมดู สบายดีจ้า วันนี้ล่ะ
จ้า
โอตินเด้อ
โอตินเด้อ
<laughs> ส่ำเด็กน้อย สอนบอกสอนเว้า มาเอื้อยมุกก่อน เอื้อยมุกก่อน อ่ะ เอื้อยมุก
สบายดีจ้าป้าลุง
หลังจากที่พวกเพิ่นมาแต่โฮงเฮียนเนาะ กะได้หาหลิ้นแถวหน้าห้องเช่าเฮานี่แหละ บ่ได้ไปไสไกลดอกจ้าป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งทางเทิง อีแม่เพิ่นเตรียมอีหยังอันนั้น สำหรับที่มาแต่โฮงเฮียนเมื่อยๆเนาะ ว่าอีแม่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังให้กิน มาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า ตืด แม่เฮ็ดเพอเนาะ นั่งปอกหมากสาลีอยู่ป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สิต้มหวานแซ่บๆให้ลูกๆกินพี่น้อง
ต้มหวาน ต้มหวานหยัง เว้าให้สุดก่อน
ต้มหวานสาลีหรือข้าวโพด
ป้า คือมีแต่หน่วยงามๆ บ่ได้แห้วห่าง บ่ได้อีหยังเลย
นั่นแหละ
ว้าว
สิได้ ไอโอติน นี่ หลายแท้ อีแม่ซื้อมาจักพัน
10,000 กีบ
10,000 กีบเนาะ คันเฮาซื้อ 5,000 นี่สองอันมีแต่ 5,000 แบบเขาเจ้าต้มมาให้แล้วหั้นนะ
ถิ่มเอาออกไปให้งัวเด้อ
โอวัลตินกะสิเฮ็ดซอยป้าเพิ่น <laughs> น้องคิตตี้อยู่นำย่าอยู่ในเด้อป้าลุง แม่น มันล่ม สิเอาออกมากะ ป้าโต ปอกหมากสาลีก่อน ขั้นตอน นางน้อยอันนั้นต้มน้ำไว้ท่าเลยเด้อจ้า อยู่ในพู้น เฮ็ดซอยอีแม่ก่อน ได้บ่ล่ะ
แต่เฮิงเลย อุยา อุยา
บักน้อง ลมหนาว นางน้อยก็หากะมาแต่โฮงเฮียน หากะแก้เสื้อขาวยัง โอ้ย สาลีคืองามแท้
อยากเฮ็ดนำเด้
อันนี้นี่ซื้อมาหลายๆ
โอ้ย อยู่ในตลาดบ่ได้อึดลูกก็
บ่
เพียงหัวเข่า
วันยันว่าเป็นนำเมื่อวานนี้ซื้อมาแข้วห่างอยู่ป้าลุงเอ้ย
อันนั้นตัวเขาจะต้มได้อะไรลูก
ก็นั่นแหละ แข้วค่ะ แข้วห่าง
โอ้โห
แบบหมากสาลีมันเป็นแบบห่างๆ จิ๊บๆ ห่างๆ จิ๊บๆ นะ นางน้อยเอิ้นแห้วห่าง
น้อยถิ่มออกไปให้งัว
อยู่นอก
โอ้ย ตัวนี้อ่อนโพด ตัวนี้
นี่ได้บ่แม่ เอาไว้ต้มให้น้องมุกซะ ตัวอ่อนละ
อย่าลืมต้มให้ข้อยเด้อ
บ่แม่
ฮะ
เอาออกบ่ได้
เนาะ มันก็เหี่ยวเบิดเนาะย่าเนาะ
แม่ อย่าลืม อย่าลืมเฮ็ดอันจี้ให้ข้อยแน่เด้อ
โดย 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 แม่จ่งไว้ให้ เฮ็ดอันนี้ไปสิไปเฮ็ดเบิดเด้
มันเปิ้นนี่ล่ะ
ເອົາຂີ້ຝອຍມັນອອກໃຫ້ລູກ ຕົວນີ້.
ອໍ ຂີ້ຝອຍ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຂີ້ຝອຍບໍ? ນາງນ້ອຍເອີ້ນຜົມໝາກສາລີ. ເວລາທີ່ອັນນັ້ນ ໝາກສາລີຍາມໃດແລ້ວມັກດີ້ນຝອຍໆມານີ້ນະ ຫຼືວ່າໄປເຮັດແບບເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນເຂົ້າປຽກ ຕອນນັ້ນດີ້ນຄືຂະນ້ອຍ ຍັງເປັນເດັກນ້ອຍຢູ່ດອກ. ອຶບ ອຶບ.
ເອົາໄປ ເອົາໄປ.
ອໍ ລືມອີກຢ່າງ ນາງນ້ອຍຊິບອກປ້າລຸງວ່າ ໂທລະສັບນາງນ້ອຍມື້ວານນີ້ເນາະ ເປັນໂທລະສັບອັນນ່າ ຄວາມຈຳເຕັມບໍ່ເນາະ ຄືວ່າເອີ້ນງ່າຍໆ ຄືຄວາມຈຳເຕັມ ຫຼືວ່າໄວຣັສມັນເຂົ້າບໍ່ ຫຼາຍຢ່າງນະ.
ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຄັນນີ້ປົກກະຕິນີ້ໄດ້ຢູ່ ກໍເລີຍອັນນັ້ນ ໃຫ້ສາວໂອນພາໄປແປງຢູ່ສູນ ພາໄປແປງຢູ່ສູນເລີຍ ໄດ້ລ້າງຂໍ້ມູນອີ່ຫຍັງເບິດຫັ້ນນະ. ເຟສກະເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ກະ
ຕັ້ງເຟສໃໝ່
ເລີຍໄດ້ຕັ້ງເຟສໃໝ່ ເປັນເຟສແບບຄອບຄົວເລີຍບາດນີ້ຫາ ເຟສ <laughs> ບັງກ້ອງ ນັ່ງລົງ ເປັນເຟສ ຊື່ເຟສວ່າຄອບຄົວສາວພູໄທ ຄືຊື່ຊ່ອງຢູທູບນີ້ແຫຼະຈ້າ ພິມເຂົ້າໄປໂລດ ແອັດໄປຄຸຍກັນໄດ້ <laughs> ເພາະວ່າໄລຟ໌ສົດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຊິຄຸຍຫຍັງກັບຜູ້ແລະ ຢູ່ແຊັດຜູ້ແລະ. ຕັ້ງໃໝ່ເບິດອີ່ຫຍັງກະ
ຕັ້ງໃໝ່ເບິດເລີຍ.
ແມ່ນ ລາຍກະຕັ້ງໃໝ່ ອີ່ຫຍັງກະຕັ້ງໃໝ່ ແຕ່ລາຍຍັງບໍ່ທັນຕັ້ງດອກ ຕັ້ງແຕ່ເຟສໃໝ່ກ່ອນ. ລົບເບິດເລີຍແອັບອີ່ຫຍັງກະດີແຕ່ຢູທູບຫັ້ນນະ ທາງສູນເພິ່ນຈົດໄວ້ແລ້ວເນາະ ວ່າລະຫັດແນວໃດແຫຼະ ກະເລີຍເຂົ້າໄດ້ປົກກະຕິ ເພາະວ່າເຮົາໄປແປງ ເຮົາກະຢ້ຳບອກເຂົາເຈົ້າວ່າ ຕ້ອງເຂົ້າອັນນັ້ນອັນນີ້ໄດ້ຫັ້ນນະ. ນີ້ປາດອັນເປິນໆນີ້ອອກ. ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກະຄື ອີ່ແມ່ເພິ່ນຊິຊອຍອັນນະ ເປັນຕອນນ້ອຍໆເນາະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຊອຍບໍ່ ຫຼືວ່າເອີ້ນໃດ ເອີ້ນປາດບໍ່?
ຊອຍ.
ອໍ ເອີ້ນຊອຍ ສາລີເປັນຕອນນ້ອຍ
ໆ ເພື່ອຊິເອົາໄປຕົ້ມ ເພາະວ່າສ່ວນນັ້ນກໍຄ້າງນ້ຳໄວ້ແລ້ວ.
ແມ່ນ. ບັດນີ້ກໍເປັນອັນສຸດທ້າຍແລ້ວ ປ້າ ຫຼາຍເຕີບປ້າລຸງເອີຍ ສ່ຳຊິກິນ.
<laughs>
ເບິ່ງເພິ່ນກັບຫຍ້າ ໂອ້ຍ
ຄົບໄດ້
ຢ່າຄົບມືຫຍ້າ ເຕົ້ານ້ຳລາຍ ເຕີ ເຕີ ຢູ່ນຳຫຍ້າເດ້ຈ້າ.
ໃສ່ໄປຫາບ່ອນມັນແຫ້ວໄດ້
ເດ້ຫັ້ນໆ ຊິຈັບມືຫຍ້າໄປໃສ່.
ຈະລຸກຕົງນີ້ ນີ້.
นี่จะลุกแล้วนี่
อากิตตี้สบายดีป้าลุงก่อนไว้ไว้กินนมได้ สบายดีป้าลุงเลยกินนมได้ เอามือเบื้องนั้นมา
งับ
เออสบายดีจ้า ปิ้นมาแล้วแม่ <laughs> ปิ้นมาแล้วแม่คนมึนน้อยๆมึนๆนี่
เบิ่งสาร
กึ๊บเออ ปิ้นมาทุยา เอาไหมเอาไหมทุยาไหมเอาขึ้นมานี่ เอามือใส่กัน <laughs> สอนเพิ่นไปมือๆนี่แหละป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็สิเป็นเอง เอาบ่เอ็ดได้บัดนี้ อยากดินหลายกว่า สบายดีป้าลุงเด้อเออสบายดี น้องกิตตี้คือเก่า
บายบายอันนี้นะ
น้อยๆก่อนไว้ น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อย <laughs> แม่เพิ่นก็อยู่กับหลานกับหยาแม่เอ็ดกิฟเพลอไปก็ผิดพลาดประการเลิกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆด้วยจ้า แม่เพิ่นเป็นคนเอ็ดกิฟแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่เพื่อนกับหลานแล้วก็กับหยาแต่เก่าอยู่แต่เพิ่นกับหลานเลยบ่ฮู้แนวสิเอ็ดในป้าลุงเบิ่งมันนี้แม่ก็เอาสาลี่อีหยังลงไปเรียบร้อยอีแม่เอ็ดเพลอเด้ซนนี่
แม่ก็ซื้ออันข้าวซังคูมาอีกพร้อมพี่น้อง
ข้าวสังคูแบบเป็นอันยาวๆเขาเจ้าเอ็ดนะเนาะ
แม่นแหละ
เพื่อตื่มโดยความแซ่บคิตตี้เพิ่นโยะเดียวกับยาเพิ่นกัดมือยา
กันมือยา
สบายดีพร้อมแชร์ไปก่อนเนาะพอยังสบายดีแน่ยา
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ยิ้มแล้วแค้วหายไปเล่มหนึ่งยาเฮา
ละอายแล้ว
<laughs> ละอายแล้วเพิ่นว่า
เอาเลยค่ะแล้ว
ถ้ากินหวานเด้อยาเด้อ
โอ้ย
เพิ่นสิย่างดินแถวหน้าห้องเซานี่แหละจ้าปลาลุงเอ้ยบ่มีหยังเอ็ดเนาะฮัดกายแล้วเฮาก็สิใส่น้ำตาลลงไปอายมันก็สิขึ้นมาประมาณนี้ปลาลุงก็อาจสิบ่เห็น ใส่น้ำตาลมากน้อยใส่น้อยมากหวานหลายใส่หวานหลาย
สำหรับแม่นี่บ่มักหวานปานใดเด้อใส่สองบ่วงสามบ่วงสามบ่วงอันนี้
ใส่เกลืออีกน้อยหนึง
ใส่น้อยหนึ่ง
เอ็ดอีหยังกะยาใส่เกลือแหละคือว่าแซ่บเอ็ดข้าวต้มเอ็ดขนมนี่ฮะคันบ่ใส่คือแบบจางๆอะนะ
เออใส่ให้มันนัวให้มันยัง
แม่นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ปงหม้อลงแล้วก็เอาอันนะข้าวสังคูของเราลงไปนะแม่เนาะ
แม่นแหละอากาศหนาวๆสดหวานร้อนๆแต่ว่าถ้าอากาศร้อนๆต้องสดหวานเย็นๆ
แม่น
เฮาก็บ่เปลืองน้ำแข็งอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาขล่นขล่นโอ้
ให้มันมีสีสัน
แซ่บพร้อมมีสีสันพร้อม
แม่นแหละ
ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປອີກທີ່ໃສ່ກະທິລົງໄປ.
ຂາດບໍ່ໄດ້ ກໍ
ວ້າວ ເປັນຕາກິນອີ່ຫຼີ.
ຕາກິນແທ້ເວີຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີຈ້າ. ໂອ້ຍ ຄືສີນັ້ນມັນເດ.
ມື້ນີ້ເມນູ
ເປັນແນວໃດ?
ກິນຂອງຫວານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້.
ຂອງຫວານ
ຫວານຫຍັງລະ? ເອີຍ ແມ່ເຖົ້າເລີຍລະ.
ນີ້ແຫຼະ ຖ້ວຍໜຶ່ງເດີ.
ນ້ຳຫວານ
ລອດຊ່ອງ
ເຂົ້າລອດຊ່ອງ
ເຂົ້າລອດຊ່ອງ.
ໃສ່ນະ
ເອົາ ລຸຍ ລຸຍ ລຸຍ.
ມາເລີຍພີ່ນ້ອງເດີ ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າລອດຊ່ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຂ້າມຊ່ອງ.
ເຂົ້າລອດຊ່ອງກັນແມ່ ປ້ອນເຂົ້າຫຼານກັນລະບໍ່ ດຽວແລ້ວວັບ
ຍັງບໍ່ທັນກິນ.
ຕັກແລ້ວ
ແລ້ວວັບ
ບໍ່ຫວານ
ເຈົ້າ
ພໍດີ
ເປັນບໍ່ຫວານພໍດີ ເອົາເບິ່ງດູ
ຕາມຈ້ອງຊື່
ຫວານ ຫວານຫຼາຍ
ຫວານຫຼາຍເປັນບໍ່ຫວານ. ກັບນີ້ລະພໍດີກິນ.
ເອົາລຸຍ
ຈ້ະ.
ຫວານຫຼາຍແຫກຄໍ.
ຜູ້ມາເຊົ່າຫ້ອງໃໝ່ຍັງປິ່ນຫຼັງໃສ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກວ່າທາງນີ້ເຂົາມີແຕ່ຊ່ອງກັບຊ່ອງເລີຍ.
ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນ. ເອົາໄໝ ຝາກຕົວໄວ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນ.
ສະບາຍດີແລ້ວແຫຼະ.
ຍັງອາຍຢູ່.
ຍັງອາຍເນາະ.
ເອົາແລ້ວກັນນະ
ສະບາຍດີ
ດຽວຈະກິນນ້ຳເຜິ້ງ ເອົານ້ຳເຜິ້ງນີ້ ເອົາ
ນ້ຳເຜິ້ງນະ ນ້ຳເຜິ້ງເດືອນ 5 ໂອ້ ມັນກໍຄັກແຫຼະເນາະ.
ນ້ຳເຜິ້ງບ່າວອຸ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໃຜສຽງດັງແດ່ເພິ່ນກໍແນມ.
ເບະເຊັນເມລາ.
ສະຫຼຸບແລ້ວໝໍນ້ອຍນີ້ມາຮຽນຢູ່ພີ້ເລີຍ.
ນັກເລງ ນັກເລງຂອງກະປອມ <laughs> ໄປໂຮງຮຽນຢູ່ພຸ້ນບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ.
ເຫັນມັນຂີ່ລົດຖີບຮອດພຸ້ນ ໂອ້ ໂຍ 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 ມຶງຈະອອກທາງແລ້ວຫວາ ຈະອອກທາງແລ້ວຫວາ.
ສາມມື້ເດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ໄດ້ກະປອມມາ. ປົກກະຕິລະໄປໂຮງຮຽນ 10 ໂຕກະປອມ ສາມມື້.
ແນ່ນອນ.
ມືອາຊີບ <laughs> ມືອາຊີບເຈົ້າ.
ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າປ່າແລ້ວເອົາໄປນຳແດ່ ໄປລ່າແຕ່ມັນລະຕິດເຈົ້າ ຄັນເຂົາພາເຂົ້າປ່າ.
ມື້ໜ້າຊິພາໄປເຮັດຄລິບນຳ
ນາຍພານ ນາຍພານ.
ໂອ້ຍ ພານໃຫຍ່ ຈະວ່າແນວໃດ.
ຊື້ຫຍັງເພິ່ນນັ້ນ?
ໂອຕິນ.
ໂອຕິນ ຮຽບຮ້ອຍ.
ກ້ອຍກະປອມ.
ພານໃຫຍ່ ບໍ່ ຄັນປ່ອຍມັນໄປແມ່ແຖວນີ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ໂລດນີ້ ໄດ້ໂລດ.
ໄດ້ສົດ ໄດ້ສົດໄໝ?
ເອົາແລ້ວ ເຮົາສຸດເລີຍນີ້ ເອົາ.
ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ
ວ່າກໍປວນເປັນຈັ່ງນີ້ແຫຼະ.
ອາກາດ
ສາມສີ່ຫຼັງຄາເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ອາກາດໜາວໆ ສົດຮ້ອນໆ ແຕ່ອາກາດຮ້ອນໆ ຕ້ອງການໜາວໆ ເຢັນໆ ໄດ້ແນວນີ້.
ແນ່ມາ
ອາທິດນີ້ຍັງໄງບໍ່ມາເນາະ.
ວ່າ
ລາລາບັດນີ້ ຄລິບນີ້ນາງນ້ອຍຂໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງຄອບຄົວສາວຜູ້ໄທແດ່ເດີຈ້າ.
ວ່າເວົ້າໜ້າກໍຄ່ອຍນີ້ຮະ ເຊື່ອຫາ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງພໍ່ຫວານທີເດັດເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ຝາກເນື້ອຝາກຕົວເດ້.
ນາງນ້ອຍກວ່າຊິປ້ານຳລຸງຫວັນແລ້ວເນາະ.
ບາຍບາຍ ເອົາ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ຂອບໃຈສຳລັບທຸກເມັນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.